แม่เปิดไฟไว้ค่ะเลยร้อง เปิดไฟไว้แม่เปิดไฟทำไมอะ ฝนตกเนี่ย ฝนตก จะอึค่ะ จะอึ ความเงายังมีอยู่แต่ความด่างเยอะมากอ๋อเดี๋ยวนี้เขาฮิตด่างๆไงคะ ด่างๆมีราคาแม่เอาไปขายดีไหมคะด่างๆมีราคา <laughs> หมาด่างมีใครเอาบ้างคะ ฮะของด่างตอนนี้เขาชอบของด่างกันจะไปไหนละลูกอ่ะแม่เข้าบ้านละเข้าบ้านอ่ะมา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 อ่ะมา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 อ่ะฝนมามามา อ่ะฝนมามามาแม่เข้าบ้านแล้วลูกโอ้ยตายตายตาย
ชายหลบก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเกือบครึ่งชั่วโมง ก็ เรียบร้อยแล้วแม่อ้อมพอได้ยินเสียงวิ่งเข้าไปก็ไปปิดมุ้งให้เรียบร้อย แล้วก็ กลัวยุงจะกัด ชายหลบแม่อ้อมก็รีบไปเก็บ คือเก็บเสร็จพอดีอ่ะฝนตกค่ะ ก็ฉีดน้ำไปตัวก็เปียกไปค่ะขัดไปตัวก็เปียกเปียกไปหน่อยนึงอ่ะไม่เยอะหรอกค่ะโดนฝนทุกวันอยู่แล้วแม่อ้อมอ่ะ ก็เรียบร้อยไปแล้ว แล้วก็วันนี้ เมื่อตอนเย็นแม่อ้อมไม่ได้เอากล้องไปก็เลยไม่ได้ถ่าย ไม่อาละวาดลูกอาละวาดไม่ได้คิวจะอาละวาดทำไมล่ะลูก ไม่ได้เอากล้องไปถ่ายหญิงแข นะคะกับ ชายทองนะคะคือเขาอยู่ด้วยกันสองตัว ก็แม่อ้อมก็ให้อาหารเขาเปลี่ยนน้ำให้เรียบร้อยเขาก็ขู่แม่อ้อมเหมือนเดิมอะค่ะหญิงแขค่ะ นางก็คือนางดุนะ ก็ <laughs> สองคนสองตัวก็สบายไปไงไม่มีหอกข้างแคร่เหมือนที่คุณย่าว่าไปว่าสมชายเป็นหอกข้างแคร่ <laughs> ไม่มีแล้วสมชายก็ไปอยู่กับพี่ต้อยเรียบร้อยแล้วก็สบายใจไป ทีนี้วันนี้แม่อ้อมจะมาคุยกับ FC เรื่องของหลบฝนที่หลบฝนป่วยเนี่ยนะคะ คือว่าหลบฝนน่ะ ที่เมื่อกี้แม่อ้อมไปอ่านดูไอ้ตัวอาหารที่ว่าของรอยัลคานินตัวนี้นะคะที่ตัวแพงเนี่ย มันก็ทำมาจากแกนของสัตว์ปีกแม่อ้อมก็ไม่เข้าใจคำว่าแกนของสัตว์ปีกนะคะแล้วก็เป็นอาหารที่ สำหรับสัตว์ที่เป็นภูมิแพ้ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องทางเดินอาหาร <coughs> ก็ กินแล้วมันก็ทำให้หลบฝนไม่เป็นน่ะเป็นนิดเดียวอ่ะไม่เยอะนะคะ ทีนี้เนี่ยแม่อ้อมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหลบฝนที่ว่าเรื่องหลบฝนที่เป็นแผลเยอะขนาดนี้ แต่ในใจของแม่อ้อมคิดว่าเกิดจากการที่แพ้เนื้อ อาหารตัวสมาร์ทฮาร์ทตัวเนื้ออบตัวนี้ ทีนี้เนี่ย หลายๆท่าน FC หลายๆท่านเห็นแผลหลบฝนก็จะค่อนข้างตกใจถามว่าแม่อ้อมเครียดไหมแม่อ้อมก็เครียดนะแต่ว่าแม่อ้อมก็คิดว่าเดี๋ยวก็หายเพราะว่าเนื่องจากว่าเราเคยรักษาในจุดที่เป็นแบบนี้มาแล้วนะคะก็คือหมั่นทายากับให้กินยา2 อาทิตย์เนี่ยค่ะเพื่อดูผลว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ทีนี้ปรากฏว่าวันนั้นที่แม่เอ๋มาเนี่ยอันนี้เราพูดถึงเรื่องผิวหนังก่อนนะคะวันนั้นที่แม่เอ๋มาแม่เอ๋ก็เลยบอกว่ามันมียาตัวหนึ่งที่มันเป็นยาออร์แกนิกนะสำหรับทาพวกผิวคือแม่เอ๋ใช้ทาไอ้ขี้เรื้อนของสียอดกุมารก็เลยแบ่งให้แม่อ้อมมานิดนึงแล้วก็เอามา test ทาให้หลบฝน ให้ดูว่าอ่ะจุดเนี้ยใช้ยาตัวเนี้ยกับอีกทุกๆจุดเนี่ยใช้ยาของหมอไปกันแล้วกันแล้วดูว่าเป็นยังไงเพราะว่า คือยาตัวนี้อาจจะถูกกว่าหรือเปล่านะคะคือต้องดูกันก่อนเพราะตอนนี้เห็นแม่เอ๋บอกว่าจะต้องไปถามกับน้ำก่อนว่าราคามันเท่าไหร่ยังไงถ้าเกิดใช้ได้ก็โอเคมันจะได้ save เงินลงไปนะคะคืออะไรที่ save ได้ก็ต้อง save เพราะว่าค่าใช้จ่ายของหลบฝนแต่ละเดือนมันค่อนข้างสูงเพราะหลบฝนกินยาใช้ยาเยอะมาก ก็รวมทั้งอาหารอะไรต่ออะไรด้วยนะคะในตอนนี้ณตอนนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องผิวหนังของหลบฝนเนี่ย ทีนี้เนี่ย ถ้าหลบฝนแพ้อาหารเราก็คือตอนนี้ที่แม่อ้อมให้กินก็คือเป็น ตัวสูตรเจคือ Dog and Joy นะคะแล้วก็ตอนนี้แม่อ้อมก็ให้กินมีบางทีก็ต้มแครอทบ้างไข่ต้มบ้างแล้วก็ตอนนี้แม่อ้อมเริ่มเสริมเป็นอาหารเม็ดที่ตัวแซลมอน ต่อก็ทดลองถุงเล็กๆนะคะของ หมาเล็กด้วยที่ของในเซเว่นอ่ะ45 บาททดลองมาให้หลบฝนกินอยู่แล้วก็จะดูไปแต่แผลถามว่าแผลหลบฝนแห้งไหมแห้งแล้ว นะคะแผลเขาแห้งแล้วแต่ว่าคือ แห้งจากการที่ทายาแล้วก็กินยาแม่อ้อมรู้ว่ามันเป็นเช่นนั้นก็คือหลังจากนั้นก็คือสมมติถ้ากินอาหารตัวนี้อยู่นะคะแล้วก็ทายาไปแล้วถ้าสมมุติว่า กินยาอยู่แล้วหยุดยาแล้วเป็นยังไงมาดูอีกทีหนึ่งนี่แม่อ้อมจะมาดูอีกทีหนึ่งนะแล้วก็ จะมาดูว่ามันเกี่ยวกับอะไรกันแน่คือ ทั้งที่ก่อนหน้านี้หลบฝนเขาไม่ได้อยู่ที่สะอาดคือนอนกับพื้นดินด้วยซ้ำไปแล้วก็น้ำก็ไม่ได้อาบนะคะแล้วก็กินอะไรก็ไม่รู้ ถามว่าหลบฝนเป็นไหมเขาก็คงเป็นนะคะแต่ว่าไม่มีใครรู้เท่านั้นเองเพราะว่าอาจจะเป็นแต่ว่าคล้ายๆเหมือนกับว่ามันยังไม่ เหมือนเราไม่รู้อะเพราะมันอยู่ด้านในของผิวเขาเพราะหลบฝนขนน่ะ ขนหลบฝนมันหนาไงคะค่อนข้างหนาแล้วก็แน่นด้วยนะแล้วก็ขนเงาถามว่ามันดูยากไหมตอนที่แม่อ้อมเจอเขาครั้งแรกเราก็จะเห็นแล้วขนเขาเป็นขยุกขยุยซึ่งเราไม่รู้เขาเป็นอะไรไงว่าเป็นขี้เรื้อนหรืออะไรหรือเปล่าตอนแรกที่เราคิด ก็ปรากฏไม่ใช่ตอนนี้หลบฝนไม่ได้เป็นเชื้อราไม่ได้เป็นขี้เรื้อนนะคะแต่เป็นประเภทแบบภูมิแพ้ แพ้อาหารหรือแพ้สิ่งแวดล้อม ถ้าสิ่งแวดล้อมแล้วก็มันสะอาดกว่าเดิมเยอะมาก คือ <laughs> คันนี้ไม่แน่ใจแล้วคือเขาอาจจะเกี่ยวกับภูมิในตัวเขาเองซึ่งหลบฝนอายุประมาณ10กว่าขวบแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าหลบฝนภูมิตกนะคะก็เดี๋ยวตรงเนี้ยแม่อ้อมจะมาดูว่ามันจะมีเป็นพวกที่เป็นพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรผสมให้กินเสริมภูมินิดหน่อยก็อาจจะลองดูนะคะแต่ว่าแม่อ้อมบอกแล้วว่าขอให้กินยาชุดนี้ของหมอจบก่อนนะคะแล้วมาดูตรงนี้อีกทีแล้วเราค่อยมาเทสกันเรื่องของหลบฝนใหม่อีกรอบนึงนะคะว่ายังไงคือแม่อ้อมก็จะดูไปเรื่อยๆค่ะคือแต่อ้อมแม่อ้อมรู้ว่า FC เวลาเห็นแล้วแม่อ้อมเห็นเองก็ตกใจเหมือนกันคือก็เกิดอาการเครียดนะคะยิ่งถ่ายรูปยิ่งถ่ายวิดีโอมันจะชัดมาก นะคะแล้วหลบฝนก็เป็นหมาที่ไม่ยอมออกไปนอนตากแดดฆ่าเชื้ออะไรเลยซึ่งเจ้าโชคอะนะคะมันเก่งมากเลยนะวันนี้แม่อ้อมเห็นแล้วแม่อ้อมก็ขำคือพอแดดมุมเนี้ย มันล้มตัวลงนอนตรงแดดเลยอะแล้วโชคเนี่ยถามว่าอาบน้ำบ่อยไหม 2-3 อาทิตย์กว่าโชคจะอาบแต่หลบฝนนะอาบอาทิตย์ละ2 ครั้งนะคะอาบยังไงก็เหม็นแต่โชคไม่มีกลิ่นตัวค่ะ นะคะไม่มีกลิ่นตัวแล้วขนเนี่ยคือจะแบบไอ้นี่มากเลยขนสวยอะ โชคขนสวยเลยคือโชคจะตากแดดเก่งมาก แต่หลบฝนนะไม่เอาเลยแล้วโชคมันก็จะออกกำลังกายด้วยกันวิ่งมาเห่าคนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย เราก็ ไม่รู้เอาแม่จะทำไมกับหลบฝนจะให้เข็นกรงมามันก็ไม่ใช่หรอกค่ะมันหนัก <laughs> มันไม่ไหวหรอกเอาแค่ตัวหลบฝนก็จะแย่อยู่แล้วเราก็อยากจะให้ตากแดดเหมือนกันแต่ก็ไม่เอาอะไรเลย พูดง่ายๆว่าอยู่แต่ในที่ตรงนั้นน่ะ พัดลมเนี่ยนะคะเกือบ24 ชั่วโมงถ้าแม่อ้อมอยู่บ้านคือ24 ชั่วโมงเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าแม่อ้อมอยู่บ้านนะคะหลบฝนจะอยู่กับพัดลม24 ชั่วโมงคือไอ้ที่เราให้อยู่เนี่ยเพราะว่าเรากลัวร้อนเราจะชักด้วยมันมีหลายประเด็นไงคะเราไม่อยากให้หลบฝนชัก แล้วถ้าแม่อ้อมไม่อยู่ก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็จะไม่ได้ถูกพัดลมถ้าวันไหนแม่อ้อมไม่อยู่บ้านนะคะถ้าอยู่บ้านเขาก็จะ24 ชั่วโมงคือพัดลมจะมีสลับกัน 2-3 ตัวเลยอย่างนี้เลยอ่ะคือ ไม่รู้ว่าแม่อ้อมเลี้ยงหมาเสียหมาเปล่านะคือตามใจหมาเยอะไปหน่อยนึงอ่ะคือประมาณนั้นนะคะไอ้ความที่เราสงสารมันนะเราไม่รู้ว่าเมื่อก่อนนี้มันลำบากอะไรมาหรือเปล่าเงี้ยไอ้ความที่เรารักมันรักหรือเปล่าล่ะรักมั้ง ความที่เรารักมันนะเราไม่อยากให้มันลำบากหรือว่าไม่อยากให้ร้อนไม่อยากให้อะไรเป็นห่วงเป็นใยไปหมดไงคะแต่เราก็อยากถามว่าเราอยากให้หลบฝนวิ่งออกมาเห่าคนอื่นบ้างไหมอยากค่ะ แล้วก็อยากจะให้ออกมาตากแดดบ้างมาเดินบ้างเอาแค่อึเนี่ยก็ต้องปิดไฟแล้วอะคิดดูแล้วกันอะ ใช่ป่ะแล้วเวลาสมมติถ้าเป็นตอนเช้าเนี่ยนะถ้าปวดท้องเนี่ยตายเลยแทบตายอะกว่าจะอึได้อะแทบตายเลยอะไม่รู้อะไรนักหนาแม่อ้อมก็ไม่เข้าใจนะคะส่วนโรคผิวหนังเนี่ยเป็นว่าตอนนี้แม่อ้อมก็คือดูแลอยู่ไม่ต้องกังวลนะคะ FC เพราะว่าเดี๋ยวหลบฝนก็หายค่ะนะคะ เพราะว่าแม่อ้อมก็จะซื้อยาทาไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะหายแค่ยาทามันไม่เป็นอะไรค่ะมันไม่มีผลกับผิวหนังเพราะว่าเรื่องยากินเนี่ยจะไม่ให้กินต่อเนื่องอย่างมากก็ 2-3 อาทิตย์คือต่อเนื่องมันก็ไม่ได้มันจะมีผลกับตับกับไตของหลบฝนอีกนะคะ ส่วนเรื่องหู หูของหลบฝนเนี่ยก็คือแม่อ้อมก็ไม่แน่ใจว่าแมลงเข้าหรืออะไรหรือหูอักเสบหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็นะตอนนี้ก็คือเช็ดหูนะคะเช็ดหูทุกวันแล้วก็หยอดหูเนี่ยสามวันเท่านั้นนะคะที่แม่เอ๋ให้ยามาเป็นของเจ้าแฮปปี้ซึ่งเกี่ยวกับเป็นยาแก้อักเสบในหูตอนนี้หลบฝนไม่คือดีขึ้นแล้วนะคะคือ หายตั้งแต่วันแรกที่หยอดแล้วล่ะก็แต่ว่ายาตัวนี้มันต้องหยอด3วันต่อเนื่องก็หยอด3วันต่อเนื่องไปนะคะก็ไม่เป็นอะไรก็หายแล้วนะคะตอนนี้ก็เหลือแต่ว่า ดูแลเรื่องผิวหนังไปกับเรื่องอาหารการกินเนี่ยแหละค่ะที่เป็นเรื่องที่แบบว่าแม่อ้อมต้องแบบ ทายานี่นะคะก็คือต้องเดินวนดูทั้งวันนะคะว่านอนท่าไหนแล้วก็ไปทานอนท่านี้ใช่ไหมคะเช้าเนี่ยตอนแรกนอนมุมนี้ท่านี้ใช่ไหมคะก็แม่อ้อมก็จะไม่บังคับว่าจะต้องลุกมานะอะไรเงี้ยบังคับไม่ได้ก็คือเอานอนไปนะคะแม่อ้อมก็ทาไปใช่ไหมคะข้างนี้พอเลยเวทีอ้าวหลบฝนพลิกตัวมาข้างนี้แม่อ้อมก็ต้องมาทาข้างนี้แล้วคิดดูดิคะวันหนึ่งเนี่ยแม่อ้อมต้องเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกดูรอบเย็นนะคะจะทำยังไงถึงจะให้หลบฝนทาได้ข้างนี้กับอีกข้างหนึ่ง ก็ รอบเย็นก็คือต้องเวลาที่แม่อ้อมทำความสะอาดกรงเขาสมมติเขานอนอีกข้างหนึ่งใช่ไหมพอลงมาเขาก็จะนอนอีกข้างหนึ่งแม่อ้อมก็จะทายาได้ส่วนเรื่องหูไม่มีปัญหาค่ะหยอดง่ายค่ะจริงๆหลบฝนทาง่ายทำอะไรง่ายค่อนข้างง่ายแต่ว่าเวลานอนเท่านั้นนะคะไม่คือหมายถึงว่าเวลาทำแล้วจะไม่ เวลาสมมติทาแล้วหรือหยอดแล้วจะไม่ลุกหนีแต่ว่าถ้าก่อนจะทาถ้ายังเดินอยู่เนี่ยทาไม่ได้นะคะ ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆที่เป็นห่วงหลบฝนในทุกๆเรื่องนะคะแล้วก็ให้ความช่วยเหลือหลบฝนในทุกๆเรื่อง ทั้งห่วงด้วยแล้วก็ทั้งส่งคะแนนมาช่วยนะคะแล้วเดี๋ยว แม่อ้อมจะชี้แจงให้ทุกท่านทราบอีกว่ามีท่านใดบ้างนะคะที่ให้การช่วยเหลือหลบฝนตลอดนะคะแม่อ้อมขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะคะที่ฟังแม่อ้อมเล่าหรือพูดทุกๆครั้งแล้วก็ทุกเรื่องนะคะขอบคุณมากๆค่ะ